เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota ครับ Toyota Corona ปี 93 กับราคาเพียง 18,000 บาทเท่านั้นเอง นะครับขายราคาซากเลยนะครับ แต่เล่มพร้อมโอนนะครับ เล่มพร้อมโอน ภาษีขาดแต่ไม่เกินนะครับ ก็ไปต่อได้นะครับต่อได้ปกติต่อที่ไหนต่อตอนไหนก็ได้ เครื่องติดปกตินะครับ เครื่องดีนะ แอร์เย็นภายในสวย บอดี้ดี ไม่มีชนหนัก สีสันบางๆ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า 18,000 บาทนะครับ ขายราคาซากครับ เล่มพร้อมโอน มีตำหนิก็คือเกียร์มีปัญหานะครับ เกียร์มีปัญหา จะซื้อไปทำอะไรก็ได้จะซื้อไปปั้นก็ดีครับ 18,000 บาท เล่มมีครบด้วย พิกัดดูรถอยู่นางรองบุรีรัมย์นะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ